โรงเรียนดงกลางพัฒนศึกษา อักษรย่อดพส เป็นโรงเรียนสหศึกษา เปิดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โรงเรียนดงกลางพัฒนศึกษา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก หมู่ สาม บ้านดงกลาง ตำบลดงสมบูรณ์ อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ สีประจำโรงเรียนม่วงเหลือง ม่วง ความสามัคคี ความพร้อมเพรียง เหลือง ความมีคุณธรรม มีระเบียบคติ ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกอาภาโลเก เอกลักษณ์ จริยธรรมเด่น เน้นความพอเพียง อัตลักษณ์ยิ้มไหว้ ทักทายกัน โรงเรียนดงกลางพัฒนศึกษาตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก หมู่ที่ สาม บ้านดงกลาง ตำบลดงสมบูรณ์ อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ นายประกายภูขมัง ผู้อำนวยการโรงเรียนดงกลางพัฒนศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสี่ คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน กลุ่มบริหารงานวิชาการ หนึ่ง นางสาวสิริลักษณ์ โชติพงศ์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ สอง นางสาวนวรัตน์ โยวบุตร ทำงานกลุ่มบริหารงานวิชาการ สาม นางสาวณัฐริกา ประกอบเลิศ ทำงานกลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล หนึ่ง นางสาวสิริพรศรีสุข หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล สอง นายวิชาญตการ งานกลุ่มบริหารงานบุคคล สาม นางสาวชัญญาพัฒน์ ผูปลื้ม ตำแหน่ง ครูธุรการ กลุ่มบริหารงานงบประมาณ หนึ่ง นางสาวจิราพร ชัยหนองแค่ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ สอง นางสาวจิรภา จันทขันธ์ งานพัสดุ สาม ภูมิสายดอน งานกลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานทั่วไป ประกอบด้วย หนึ่ง สุชัยยะ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป สอง นายภัครวัฒน์ภูลายาว งานกลุ่มบริหารงานทั่วไป สาม นายพีรพัฒน์ จินรัก งานกลุ่มบริหารงานทั่วไป สี่ นายวิชาญตรการ งานกลุ่มบริหารงานทั่วไป ห้า นายทองสาราชบัณฑิต ช่างไฟฟ้าชสี่ หก นางสาวชัญญาพัฒน์ ภูปลื้ม ครูธุรการ ผลงานที่โดดเด่น นายประกายภูขมัง ผู้อำนวยการโรงเรียนดงกลางพัฒนศึกษา ได้รับรางวัลเสมาปอปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายประกายภูขมัง ผู้อำนวยการโรงเรียนดงกลางพัฒนศึกษา ได้รับโล่เชิดชูเกียรติ และประกาศเกียรติคุณบัตร การคัดเลือกกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย นางสาวสิริพรศรีสุข ที่ได้รับรางวัลครูดี ศรีสพม กาฬสินธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวิชาญตระการที่ได้รับรางวัลครูดี ศรีสพม กาฬสินธุ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนายประกาย ภูขมัง ได้รับรางวัล ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม และนางสาวสิริลักษณ์ โชติพงศ์ นางสาวจิราภา จันทขันธ์ และนางสาวณัฐริกา ประกอบเลิศ ได้รับรางวัลครูดีเด่น กิจกรรมวันครู อำเภอท่าคันโท ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ซอฟต์พาวเวอร์กิจกรรมการออกแบบร่างสเก็ตดีไซน์มอต้นได้ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันทำอาหาร น้ำพริกผักสดเครื่องเคียงมปลายได้ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันทำอาหารข้าวหวานเพื่อสุขภาพเชิงธุรกิจจะมปลายได้ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทย ลูกทุ่ง ประเภทชายเดี่ยวมปลายได้ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงไทย ลูกทุ่ง ประเภทหญิงเดี่ยวมปลายได้ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้นมต้นได้ระดับเหรียญทอง กิจกรรมจิตรกรรมเทคนิคผสม มิกมีเดีย มปลาย ได้ระดับเหรียญทอง กิจกรรมจิตรกรรมเทคนิคผสม มิกมีเดีย มต้น ได้ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันทำอาหาร น้ำพริกผักสดเครื่องเคียงมอต้นได้ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันทำอาหารข้าวหวานเพื่อสุขภาพเชิงธุรกิจมอต้น ได้ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์มปลายได้ระดับเหรียญทอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีกีฬานักเรียนประจำจังหวัด และอำเภอจังหวัดกาฬสินธุ์ รางวัลชนะเลิศฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีนวคัพอำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ แสดงความยินดีกับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นางสาวสรวรรณสมสนุกสอบติดวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่น คณะพยาบาลศาสตร์หลักสูตร พยาบาลศาสตร์บัณฑิต สี่ ปี นายวิสรุตบัวหอมสอบติดวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดขอนแก่น คณะสาธารณสุขศาสตร์และสาเวชศาสตร์หลักสูตรฉุกเฉินการแพทยบัณฑิต นายธนพัฒน์ทิพย์เสถียร สอบติดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล อีสานวิทยาเขตสกลนคร คณะอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีสาขาวิศวกรรมอุตสาหการและระบบการผลิต สี่ ปี นายอภิสิทธิ์อันทศรีสอบติด ผู้ช่วยพยาบาล มหาวิทยาลัยมหาสารคามได้ทุนกสศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สิ่งสุขใสคู่มือนานดัง